คุณผู้ชมดูดิโหเมฆกำลังลอยให้เราเห็นเลยอ่ะสวยมากเลยผู้ใหญ่คุณผู้ชมค่ะร้านกาแฟที่เนี่ยเนี่ยจุดเด่นคือวิวความเด่นของกาแฟเนี่ยเขามีเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วแต่ละร้านก็จะแตกต่างกันไปแต่วิวเนี่ยก็เช่นเดียวกันคนละมุมเลยนะ
โอ้ย
bobby เนาะ
คนละมุมคนละอารมณ์เลย
ธรรมชาติจัดสรรให้เลยอ่ะ
แม่มดูวิวไหมแม่มโอ้แม่โอ้
แต่ละร้านก็จะมีวิวที่แตกต่างกันออกไปนะฮะคุณผู้ชม bobby ทำฟองเลอะเหมือนจียอนกับฮั่นสิเออนะโอ้น่ารัก ไม่ต้องต้องฮั่นเหมือนกัน
หัน หัน เย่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 
เย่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 แบมบ๊อบ let's go
แมมบ๊อบ let's go.